แอนว่าไงนะ มีไหม นะครับเกมแรกครับเกมแรกมันก็ คลุกคลักกันนิดนึงครับเดี๋ยวพอเกมต่อไปก็จะคล่องขึ้นเองครับเหมือนนะครับอะไรที่เราทำครั้งแรกก็ไม่ใช่สะดวกอะไรเท่าไหร่นะแต่ครั้งต่อไปมันก็ดีขึ้นนะครับเรื่องการจัดการแข่งขัน จ้า
ปืนสั้นเป็นการแข่งขันกดสัญญาณครั้งแรกนะครับยังไม่ได้จัด
ในประเทศไทยไหมพี่
อ่า ในประเทศไทยจัดแล้วครับแต่ว่าเขาอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้เรามาทำกันใหม่สำหรับชมรมภาคใต้ในอนาคตนะครับ
ครั้งแรกในด้ามขวานทองของไทยไอ้ยะ
ที่ชมรมอามาโพแห่งนี้นะครับ
เอายังพี่
สามนาทีนะครับ ต้องยิงต้องยิงถ้าโหลดลูกกระสุนนะครับต้องออกมายิงนอกเขตนะครับห้ามยิงมาจากด้านในนะครับ
พร้อมยังพี่น้อยพร้อมยัง
โดพร้อมไหม
โดพร้อมไหม โดพร้อมไหมโด พร้อมไหม เอาครับ เอาละแมตช์แรกกำลังจะเริ่มนะครับ
แมตช์แรกครับ
นักกีฬา เตรียม เอาครับสามนาทีจัดกันเลย
เอาละครับเป็นการแข่งขัน ทางพีเคเรนเจอร์ห้าคนนะครับผมแถมพ่อเป็นน้องตัวเล็กๆอ่ายังไม่ถึงเยาวชนครับแต่ว่าอนุญาตครับ นี่เลยครับปืนสั้นต้องแม่นครับต้องแม่นต้องนิ่งครับปืนสั้น
มีไม่กี่นัดครับจัดหนักไม่ได้
ใส่กันได้ถึงตัวครับไม่ว่ากันครับ ใส่กันได้ถึงตัวครับ แลกกันได้ครับ กระสุนเติมได้ไม่จำกัดครับแต่ต้องกลับไปเติมที่จุดนะครับ ออกคู่ครับ ครับยังไม่เคลียร์ครับยังไม่เคลียร์ โอเคครับ สองจุดเจ็ด ครับ
เอาครับ
ทีมพัทลุงครับ สองจุดเจ็ด ครับเหลือกี่คนครับ เหลือกี่คนครับ เหลือสองคน อ่า พี เค Ranger ศูนย์จุดสอง ครับเคลียร์ครับ
เอาครับต่อไปอันดามันเอไออันดามันบี
โอเคครับตั้งเพจครับตั้งเพจครับจะ